จะรู้ความรู้สึกของเราเนี่ยว่าเราสิตอบ ว่าแนวใดหั้นน่ะอยากเฮ็ดเรือน
แม่น
โดย
เฮ็ดน่ะเฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดอยู่นี่
อันนี้ดินเจ้าบ่นี่ ดินรวม
ดินรวม โดย
บ่มีปัญหา ภาย หลังบ่
รวมรวมนี่คือรวมบ้านบ่คือ รวม
บ่
รวมกับ
แบบ ว่าดินมูลดินมังนะบ่
ญาติพี่น้อง
อ๋อ
อาจารย์ดินมูลดินมัง เพิ่นสิให้เจ้าอยู่บ่ซั้นน่ะ ให้บ่
ให้อยู่
บ่ไหวพี่น้องเอ้ยเนาะ กิน
เป็นอะไรใช่เอ้า
<laughs> กินอันนี้ก่อน
บ่ไหวเลยเด้บ่ไหวจมถ้วยนี้เด้นี่ อ่า
อย่าได้ว่าบุญ
มา บุญ
เจ้าลูกไข่ไหมกินสมได้ บ่
โอ้ยก็ได้อยู่มันยังมีแฮง
เห็นบ่ข่อยเว้าอยู่
ฮะ มัน มีแห้งได้ตาจะโกนเขาโกนเขาเนี่ย
เชื่อข่อยบ่
แหน่อาจอเบิ่งเอ้าบ่แม่นอา จอเนาะ
เนาะ
เมื่อยแห้งเลยพี่น้อง นะครับ ร่างกายเพลียเลย มันวินเนี่ย
จะกินยาอยู่บ่ยังบ่ได้กินบ่
บ่ยาแหละ ยิ่งกินยิ่งอันนี้
จะเปิดแล้วนะ ก็จะนั่นมา
มันเมื่อย
กราบสบายดีพี่น้องเนาะตอนค่อยค่ำลงแรง เอา มื้อนี้ ก็มาตุ้มมาโฮมกันอยู่ บ้าน นาเพกเนาะ มาหา
มืดแล้วตอนนี้ หน้าแผก โอ้ใช่
โทษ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 
ทั้งน้องอหย่างเนาะน้องปลา ที่ว่าทั้งมายาวมาลี มาหาเมื่อวานพี่น้องเลย ที่ว่า พ่อก็เสียแม่ก็เสียพ่อเป็นคนไทยเป็นคนสุพรรณเนาะ ต้นมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงมีแต่ต้นไม้ต้นตอกพี่น้องเนาะ กินกลางดงนอนกลางป่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
เอ้า คือซีเมนอันนั้นเนาะอันว่าอันน้องปูปลาหน้าน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะจังว่านะเฮาก็บ่เคยมา ไป อัน เดี๋ ยวไปถามเบิ่งก่อนซั่นเนาะ แม่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็มาครั้งแรกไปมาตุ้น เนี่ย
แม่น แม่นบ่ เบิ่งดูสาหันดังใจข่อยก็ โดย เด้บาดนี่
โอ้ยเนาะ โอ้หมอเพิ่นก็ห้อยแบบธรรมชาตินี้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับธรรมชาติตอนนี้นะ เนาะคนก็อยู่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ เถียงไร่เถียงนา เอาเนาะ มาถามมันก่อน แม่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อ้าวสบายดีจังล่ะ สบายดี
สบายดี โอ้ยฉันดิอาย
เจ้าว่าอันน้องปูปลานะ
เอื้อยคุยเอื้อยเลยพี่น้อง เจ็บไกลไกลเลย
เอ้ยพี่น้อง โอ้ ใช่อีหล่าเพิ่นได้ฮะ อัน น้องป่าบ่ โอ้ขึ้นเทียง เจ้าน่ะเอื้อยบ่
ไป อยู่เทิง โดย โดย โดยจากอาย บ่แล้ว แม่น อายเด้ไปจากอาย ทางพ่อ
เอื้อยแท้ๆบ่ เอื้อยแบบพี่น้อง พี่น้องทางไหนน่ะ พี่น้องทางพ่อ เอาว่าพ่อเราเป็นคนไทยบ่แม่นบ่
โดย เอา พอแล้วก็เป็นคนไทย ไปบอก ลา อะไร
ฮะ สรุปพอเราเป็นคนลาวบ่
คนไทยแม่เราเป็นคนลาว
แต่ว่าเจ้าพี่น้องทั้งพ่อ แบบไหนเนาะบาด
โดย
งงคือกันได้
งงคือกันแหละเจ้ามีญาติเป็นคนไทยบ่
บ่ ค่อยได้เป็นพี่น้อง แม่ เฒ่าอะไรเด็กแม่เฒ่าเราแหละ
พี่น้องทางไหนเดี๋ยวนี้นะ พี่น้องไม่เท่า โอ้กี่ว่าจะว่าพี่น้องทางพ่อเนาะมันก็บ่แม่นนะ
โดย แม่ป้า
จำสิแม่นนี่ก็เดี๋ยว
โดย
เจ้าก็เป็นพุ่นละคนไทยเพิ่นแล้ว
โดย เอาเพิ่นอายกล้องพี่น้องบ่เป็นหยังเดียวไปถามเพิ่นเจ้าโตเพิ่นเองเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเดี๋ยว เราสอบถามทั้ง น้องปลาโดยตรงเลยพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย ทางมาจันครับ มาเตียงกำลัง สัมภาษณ์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องเพิ่น คนอยู่ฝั่งไทยพุ่น เพิ่นชื่อหยังนั้นหยังนั่นล่ะว่า ชื่อทีบ นามสกุลนี่บ่ฮู้ อำเภอหยังบ่ฮู้ตำบลหยังบ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าอยู่สุพรรณ เอาสบายดีเด้อ
ชื่อที่
โดยสบายดีเด้อ
ผู้นั้นกับคำแบบผู้นี้คำมากับซ้ำผู้นั้นกับบ่ จักหยัง
ซ้ำผู้น้อยๆนะ
สมอน้อยนี้
โดย
โอ้ก็คำนั้นก็แน่ๆอยู่แล้วเนาะ
มันบ่ฮู้หยังเยอะเนาะ
บ่ฮู้
แต่ว่าหากที่แน่ๆนั้นมีอยู่แล้วใบแจ้งเกิดนะ ต้องมี เอาไปมาจนสิได้เรียนพุ่นน่ะเข้าอนุบาลแล้วบ่จ๊ะ
แม่นต้องมี
โดยเอาสบายดีอันพี่น้องทางช่องของ อ้าย
โดย
สบายดีนี่เด้อ น้องปลา
นี่น้องป่าเนาะ
น้องผาของแท้พี่น้องกันเนาะ
เนาะ คือแบบ ที่ว่านี่ใดเนาะถ้าผู้ชายก็ยังบ่ปานใดดอกพี่น้องผู้หญิงเพิ่นอยู่ผู้เดียวมันโดด
โดย อันตรายเด้
เบิ่งแล้วก็แบบ เป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ไปหั่นไปนี่อยู่บ่นะ บ่ได้ไป ก็ โทรศัพท์มีบ่
บ่เคยไปทางใดหรอก มีแต่
บ่
บ่มี ก็บ่ได้ลิ้นแต่ก็บ่ฮู้หยังอีกเด้ บ่ฮู้โซเชียลแล้วจังพอแล้วจังบ่ฮู้หยังเลย ฮู้อยู่บ่ที่อ้ายมาหยัง บ่จัก บ่จักขนาดนั้นใด พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า พอดำพอดี ที่อ้ายมาหยังนี่บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้โซเชียลเลย โดย
โดย
ถามความรู้สึกในย่านบ่ตอนนี้
ย่าน
<laughs> แต่ป้าบ่มานี่ย่านได้นี่เนาะ เราอยากจะย่านเด้อเมื่อกี้มาหยังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแบบว่า ถ้าอ้ายนี่มาดีเด้อ คือถ้าอ้ายนี่มาเพื่อซอยน้อง แต่ทางอ้ายบ่ได้รับประกันว่าสิซอยน้อยหรือซอยได้ซอยตามที่อ้ายซอยได้เด้อ
โดย
โดย
กำลังที่อ้ายมีนี่แหละแต่ละผู้แต่ละคนก็ พอได้มีของมาฝากมาต้อน หรือซอยได้ทำใดก็จังว่ากัน แต่ว่าถ้าอ้ายมาดี
อยากยากได้เนาะเพราะว่าข้อมูลมันก็
มันบ่ได้ต่างกับเอื้อยสนนั่นที่ว่าคนไป จำได้แต่ว่าบ้านโน้นหยัง เมืองหยังแขวงหยังบ่ฮู้เลย ป๊า
เนาะ อันนี้กว้างแล้วอันนี้เนาะ มีแต่สุพรรณซื่อ
ๆ แม่น คือของข้อยนี่กว้างได้ทั่วสำหรับประเทศลาวเลย
ถ้าว่ามีใบแจ้งเกิด
อันนี้มันตีกรอบมาแต่จังหวัดสุพรรณบัดนี้ ตีกรอบมาแต่จังหวัดสุพรรณ แต่ว่าอำเภอตำบลจังว่ากัน
จังหวัดเนาะ
นี่ มาตั้งแต่น้อยພຸ້ນເນາະ.
มาตั้งแต่น้อย
ອ້າວ ແລ້ວບໍ່ມີໃຜຮູ້ຂໍ້ມູນເລີຍບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ແມ່ລາວ.
ແມ່ກໍເສຍ.
ແມ່ກໍເສຍ.
ເສຍແລ້ວ.
ຖ້າແມ່ຍັງຢູ່ນະກໍຊິວ່າໂອເຄນະເນາະ. ແມ່ນີ້ຈັ່ງໃດກໍຮູ້ນັ້ນແຫຼະ ຢ່າງໜ້ອຍກໍຮູ້ອຳເພີຕຳບົນມາແລ້ວກໍຫຍໍ້ລົງມາໄດ້ເດ້. ຖ້າຮູ້ໝູ່ບ້ານປັບນີ້ກໍຄືວ່າ
ຮູ້ໝົດແລ້ວເນາະ ເຂົາເຈົ້າເຄີຍຜ່ານ.
ຂໍໂທດເດີຫຼ້າ ແມ່ເຈົ້າຊື່ຈັ່ງໃດ?
ຊື່ເພັນ.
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 ບໍ່ແມ່ນເອື້ອຍເພັນແນ່ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນເອື້ອຍເພັນ.
ຊື່ປາຄືກັນຈັ່ງຊີ້.
ອັນນີ້ກໍປູປານ້ຳຄືກັນຈັກອັນນີ້. ຊື່ອັນເອື້ອຍເພັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອາຍຸເດ້?
ພໍ່ນະຊື່ທີບ.
ຊື່ທີບ.
ແຕ່ວ່າປ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເປັນເມຍຂອງ ຂອງລຸງ ເປັນເມຍຂອງອ້າຍຂອງແມ່ລາວ.
ລຸງ
ພໍ່ລະແມ່ຫັ້ນແຫຼະ. ແບບອ້າຍນ້ອງກັນ.
ລູກພີ່ລູກນ້ອງຊີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ແມ່ລາວນີ້ເສຍແບບວ່າລູກຕາຍຄາທ້ອງ. ກໍທໍລະຫົດຢູ່ເດ້ ເວົ້າໄດ້ກໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ເນາະ ແລ້ວກໍພໍ່ນີ້ເປັນເສຍເປັນເນື້ອງອກໃນສະໝອງ. ກໍເລີຍ ພໍ່ນີ້ແຮງແລ້ວເດ້ເນາະ. ຍັງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ ແມ່ນີ້ປະມານ 7-8 ປີແລ້ວມັ້ງເນາະ ຄຳວ່າເນາະ.
ບໍ່ເຫັນໜ້າເຫັນຕາເລີຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄືຈຳໄດ້ແລ້ວ 7-8 ປີແລ້ວ.
ຕອນນີ້ຈັກປີແລ້ວຕອນນີ້?
13.
13.
13 ປີ. ອໍ
ຄືຊິຈຳໄດ້ແລ້ວແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນນ້ອງເພິ່ນເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າຮອດ ມ.1 ແລ້ວ ບໍ່ຕຽງຖາມ.
ຍັງດີຢູ່ເນາະ ທີ່ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ຮອດ ມ.1.
ມັນລຳບາກແລ້ວກໍເລີຍເຊົາ. ລຳບາກແລ້ວແບບບໍ່ມີເງິນຄຳຫາໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ດຽວບໍ່ຕຽງຖາມຄວາມຮູ້ສຶກກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ເຈົ້າຄິດແນວໃດນ້ອງລະ ກັບຊີວິດຂອງເຈົ້າ ຢາກເຮັດແບບໃດຕໍ່ໄປ ແບບໃດ?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ ມືດມົນເລີຍບໍ່ນະ? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ເຈົ້າຢາກຮຽນຕໍ່ ຫຼືວ່າຢາກເຮັດງານ ຫຼືວ່າຢາກຫຍັງຫັ້ນນະ ໃນຊີວິດເຈົ້ານະ ເຈົ້າຕັ້ງຄວາມຫວັງຄວາມໝາຍໄວ້ແບບໃດ?
ຢາກຫາງານເຮັດ.
ຢາກຫາງານເຮັດ. ເລື່ອງຮຽນນີ້ບໍ່ຮຽນບໍ່? ຢາກຫາງານເຮັດນະ ຢາກຫາງານເຮັດກໍຕ້ອງຢາກໄດ້ເງິນເນາະ. ເງິນເຈົ້າຈະເອົາໄປເຮັດຫຍັງ?
ເຮັດເຮືອນ.
ເຮັດເຮືອນ.
ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງບອກລາວເດີ ເຮົາຊິຖາມລາວເດີ. ບໍ່ຕ້ອງບອກລາວ ຢາກຮູ້ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງລາວນີ້ວ່າລາວຊິຕອບວ່າແນວໃດ. ຫັ້ນນະ ຢາກເຮັດເຮືອນ.
ໂດຍ.
ເຮັດນະ ເຮັດຢູ່ໃສ?
ເຮັດຢູ່ນີ້.
ອັນນີ້ດິນເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ດິນລວມ.
ດິນລວມ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີບັນຫາພາຍຫຼັງບໍ່?
ຄືລວມບ້ານບໍ່? ຄືລວມ
ບໍ່ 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 ແບບວ່າດິນມູນດິນມັງນະ ອາຈານ ດິນມູນດິນມັງ.
ຍາດພີ່ນ້ອງ
ເພິ່ນຊິໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ບໍ່ຊັ້ນນະ?
ໃຫ້ຢູ່.
ໃຫ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຄຳໃຫ້ນີ້ກໍເປັນພູດຂອງແມ່ລາວບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ แต่ว่าเรื่องดินนี่บ่มีปัญหา อยากได้เฮือน เจ้าบ่ย้านบ่อยู่ผู้เดียวเจ้า ສົມມຸດວ່າ?
โดย โดย ບໍ່.
ບໍ່ຢ້ານ. ເຮືອນແບບໃດເຈົ້າຢາກໄດ້?
ຢາກໄດ້ເຮືອນລີລາ.
ເຮືອນລີລາ. ເອີ <laughs> ກໍ່
ໂດຍ.
ບັກຫຼ້າຢາກໄດ້ນ້ອຍຫຼືຢາກໄດ້ໃຫຍ່ສ່ຳໃດ?
ຢາກໄດ້ເຮືອນສ່ຳເຮືອນເດີ.
ໂອ້ ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ນ້ອຍໆນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ ພໍໄດ້ຢູ່.
ແມ່ນ ອັນທີ່ບໍ່ຕຽງຖາມນີ້ກໍນ້ອງຕອບມານີ້ ບໍ່ຕຽງພໍຮູ້ແລ້ວວ່ານ້ອງເພິ່ນສື່ເຖິງຫຍັງ. ມີແຕ່ແບບວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້ເຮືອນດິນແບບນີ້ ແຕ່ວ່າໃຫ້ແບບມີປະຕູແໜ້ນໜາຖາວອນຫັ້ນນະ.
ບໍ່ໃຫ້ເປັນແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ບັດນີ້ມັນອັນຕະລາຍນີ້. ໂຈນບໍ່ຕ້ອງງັດເລີຍນະ <laughs> ລິບເຂົ້າເລີຍ. ກໍສົມມຸດວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ ຄືຄວາມໝາຍນ້ອງເພິ່ນນີ້ຢາກໄດ້ເຮືອນແບບມັນແໜ້ນໜາ ແລະຢູ່ຜູ້ດຽວກໍໄດ້ ມີຄວາມປອດໄພຫັ້ນນະ ປະມານນີ້ ບໍ່ຕ້ອງໃຫຍ່ກໍໄດ້ ປະມານສ່ຳນີ້ເນາະ.
ຂຶ້ນທາງພື້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວວ່າຕັ້ງຢູ່ນີ້ບໍ່ມີບັນຫາ ແຄ່ນັ້ນຫຼັກໆ ຕົວນັ້ນກ່ອນດຽວນີ້ເນາະ ເລື່ອງອື່ນຍັງທັນໄດ້ວ່າ ເລື່ອງຮ່ຳເລື່ອງຮຽນນະຍັງບໍ່ຮຽນຕໍ່ບໍ່? ເຮັດການເຮັດງານ ເຈົ້າເຮັດງານຫຍັງໄດ້ແດ່ ສົມມຸດວ່າ?
ງານແບບຂາຍຂອງຂາຍເຄື່ອງ.
ຂາຍເຄື່ອງກໍໄດ້ ເຈົ້າຄິດເລກເປັນບໍ່?
ໄດ້.
ໄດ້. ອໍ ໜັງສືອ່ານໄດ້ຂຽນອອກ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍຄ່ຳແຫຼະ ມີແຕ່ເອົາຂໍ້ມູນຄ່າວໆກ່ອນ.
ຄ່າວໆກ່ອນເນາະ.
ຈັ່ງໃດກໍທາງອ້າຍໆເບິດທຸກຄົນນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ເປັນທີມງານ ແລ້ວກໍໝູ່ຄູ່ຂອງອ້າຍເບິດເລີຍເດີ ມາມື້ນີ້ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານເດີ ໃຜຊິມາກໍຢ່າ ເພິ່ນມາ ເພິ່ນຫວັງດີ ຖາມປ້າເຈົ້າກໍໄດ້ ແຕ່ບໍ່ເຊື່ອອ້າຍເດີ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ມາຕົວະມາຕົ້ມ ບໍ່ໄດ້ມາຫຍັງ ມາຊິຫາທາງຊ່ອຍນ້ອງ.
ເປັນກະບອກສຽງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນກະບອກສຽງສືບຫາຍາດພີ່ນ້ອງເຈົ້າຢູ່ຝັ່ງໄທຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ສຸພັນ ຄົນສຸພັນເນາະ.
ສຸພັນ ສຸພັນບຸລີເນາະ.
ສຸພັນນີ້ມັນຊິມີ
ເນີໆບໍ່?
ອັນມີອັນໜຶ່ງຂຶ້ນນະ ຊື່ສຸພັນນະ ອັນ ເຂົາ ຄືເຂົາຄວາຍນະ.
ຂຶ້ນຊື່ ເຂົາຄວາຍ.
ໝາກກະຈັບບໍ່?
ກະຈັບເຂົາຄວາຍ ເອີ ແມ່ນໆ.
ໝາກເຂົາຄວາຍ.
ແມ່ນ ກະຈັບເຂົາຄວາຍທີ່ເຂົາເພິ່ນຂາຍ.
ອັນເພິ່ນກິນບໍ່?
ເພິ່ນເລາະຂາຍນະ ກະຈັບເຂົາຄວາຍ ຄົນສຸພັນບຸລີ.
ມັນຢູ່ໃນຂີ້ຕົມເດ້.
ແມ່ນ ງົມເອົານະ. ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ?
<laughs>
ເອີ ເນາະ ຄືຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ໜ້າຕານ້ອງເພິ່ນ
ເຊື້ອສາຍສຸພັນ.
ສຸພັນບຸລີ.
ມັນຊິບໍ່ໄດ້ບຸກໄປຮອດທ່ຽວສຸພັນພຸ້ນບໍ່ເຮົາ?
ເນາະ.
ເອົ້າ
ທາງໃດ ທາງເໜືອບໍ່ ທາງໃຕ້ບໍ່ ສຸພັນນະ?
ສຸພັນບຸລີ ບໍ່ຕອບໃຊ່ <laughs> ເຮົາເນາະ.
ເຂົາເບິ່ງຄືທາງເໜືອເນາະ.
ເປັນ
ຂ້ອຍວ່າເໜືອກໍບໍ່ແມ່ນ ໃຕ້ກໍບໍ່ແມ່ນ.
ສານກາງບໍ່?
ຢ້ານຢູ່ເຂດກາງ ຫຼືວ່າຄ່ອນທາງຕາເວັນອອກ ຫຼືຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ນະ ແຕ່ວ່າຫາກໃຕ້ກໍບໍ່ແມ່ນ ເໜືອກໍບໍ່ແມ່ນແນ່ນອນ.
ຢູ່ກາງເນາະ.
ແມ່ນໆໆ ຢູ່ໃນໂຊນ.
ຝາກພໍ່ພີ່ນ້ອງແລ້ວ
ຄອມເມັນມາບອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ສຸພັນ ຢູ່ພາກກາງ ພາກ
ເຊື້ອສາຍສຸພັນ. ໂອ້ ບໍ່ແລ້ວກໍຕັ້ງຫຼາຍເດນະ ຄົນບ້ານເຮົາເນາະ.
ໄດ້.
ບ້ານເຮົາຄືວ່າຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງມີເຊື້ອສາຍຜົນພວງກັນມານີ້ຫຼາຍຂະໜາດ.
ເພາະວ່າໜຶ່ງມານີ້ ຄົນລາວເຮົາເນາະ ໄປນິຍົມກັນໄປເຮັດວຽກເດ້ ແມ່ນ ຢູ່ຝັ່ງໄທ.
ກັບ ກັບເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າແຕ່ກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ ກໍຂ້າມໄປຊື່ໆນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຫາວຽກຫາງານ
ໂດຍ.
ຕາມພໍ່ເຖົ້າພໍ່ຕຽງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍເປັນຄົນໄທມາເອົາຢູ່ພີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັ້ນເພິ່ນກໍເປັນຄົນຍະໂສ ແລ້ວມາໄດ້ເມຍຢູ່ພີ້. ຂ້າມໄປຂ້າມມາແບບສະດວກສະບາຍເດ້ ສະໄໝແຕ່ກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ຍ່າງຂ້າມໄປໂລດໄດ໋.
ລຸຍຂ້າມໂລດ
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເດ້. ບໍ່ໄດ້ມີເອກະສານ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເລີຍ. ຄືເຮົາທ່ຽວໄປຫາກັນລາວຕໍ່ລາວນີ້ ສະບາຍແຕ່ກ່ອນ. ດຽວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມີ ແມ່ນເນາະ ແມ່ນເນາະ.
ກົດລະບຽບຫຼາຍ
ເອົາລະ ສາມີແຕ່ສົມມາພາຄວນກ່ອນ ທາງອ້າຍນີ້ ກະຊິ ດຽວຈັ່ງຫາຄົ້ນຄວ້າຫານັ້ນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ
ດຽວຈັ່ງວ່າກັນ ມີແຕ່ສອບຖາມເບື້ອງຕົ້ນກ່ອນ.
ແຕ່ວ່າມັນກໍຍາກໆແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງຊິຍາວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຈັ່ງຄ່ອຍແກະ ຄ່ອຍງັດ ຄ່ອຍແງະໄປ.
ຕອນນີ້ມີເລື່ອງໜຶ່ງຢາກຖາມນ້ອງເພິ່ນ.
ເອົາ
ສັກໜ້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ມີໃຜຢູ່ບໍ່ເຮືອນນີ້?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ ເສັດຂ້ອຍ ໄກ່ຫຼາຍຊ້ຳຜູ້ ລາວຄໍໄກ່ມາຕົ້ມມື້ນີ້.
ອັນທີ່ໃຫ້ຟັງນີ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ຕາ
ໂອ້ ເຫັນໄກ່ຫຼາຍ
ໄກ່ເນາະ ກຳລັງງອຍຄອນຊ້ຳ.
ໄກ່
ເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ອັນນີ້ຄືມາຢູ່ແຕ່ຕອນເວັນ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ມີຄົນລັກບໍ່?
ໄກ່ລາວເບິດເດີອີກແລ້ວບໍ່ຈານ. ໄກ່ອີຫຼ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້.
ໂອ້
ແຕກຊວດຢູ່.
ລາວເຂົ້າກໍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ກິນຜູ້ດຽວອີກ.
ເວົ້າງ່າຍໆນີ້ ຄືອັນບໍ່ຕຽງຖາມປ້າຜູ້ເພິ່ນໂທມາຫັ້ນ ໂທຫາບໍ່ຕຽງແລ້ວ ລະດັບໜຶ່ງ ຄືນ້ອງເພິ່ນນີ້ກໍບໍ່ເຖິງກັບວ່າຂາດແຄນແບບໄຮ້ທີ່ຢູ່ອາໄສອີ່ຫຼີຫຼໍ ແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະ ມັນດິນດອນກໍພໍມີ ເວົ້າງ່າຍໄຮ່ນາຕາກ້າມູນມັງທັງແມ່ນະມີ ແຕ່ວ່າ ແມ່ນ ຄຳພ້າຄືແບບວ່າ ມັນບໍ່ມີທີ່ເພິ່ງອາໄສນີ້ນະ ມັນບໍ່ມີຜູ້ແບບເສົາຫຼັກທີ່ຢູ່ນຳດູແລລາວນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ນະ ຄືລາວຢູ່ແບບນີ້ ຜູ້ຍິງນະຢູ່ແບບນີ້ເນາະ ໄປມາເປັນໂລກຊຶມເສົ້າຊື່ໄດ້ນີ້.
ມີ ຄຳພ້າ
ແຕ່ວ່າເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳນະ ລາວພໍມີກິນ.
ໂດຍ.
ຖາມລາວກໍບໍ່ໄດ້ຕົວະບໍ່ໄດ້ອາມໃດ ມີ ແລ້ວນ້ອງເພິ່ນຄົນຊື່ຢູ່.
ໂດຍ.
ວ່າເພິ່ນວ່າແນວກິນແນວຢາກກໍມີ ລາວວ່າໄຂ່ ບໍ່ດີໃຫ້ແຕ່ວ່າ
ໄກ່ຫຼາຍຊ້ຳເນາະ.
ກໍນັ້ນຢູ່ ເງິນນີ້ກໍເທົ່າໃດນະ ເຈົ້າເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້?
ແສນປາຍ.
ໃຜເອົາໃຫ້ນະ?
ບ່າວດີ ແລ້ວກໍຜູ້ມາກ່ອນຈຶ່ງຊິມາໃຫ້.
ໂອ້ ລາວກໍບອກເບິດໄດ໋.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ລາວບໍ່ຕົວະ.
ລາວບໍ່ຕົວະ ຖືວ່າດີຢູ່ ຄົນຊື່ສັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວບໍ່ຈັນກໍ
ມາໄດ້ ມາໄດ້.
ເອົາ ລະດົມທຶນຄົນລະເລັກຄົນລະໜ້ອຍຊະ ເອົາ.
ລະດົມບໍ່ຕຽງ ພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ບໍ່ຈັນເອົາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄວ້ຊື້ແນວກິນເດີ ເດີ.
ໂດຍ.
ເດີ ອັນຊື້ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ. ນ້ຳໃຈຈາກອ້າຍເອງເດີ ເດີ. ສູ້ໆ ອີ່ຫຼ້າເອີຍ ຄົນສຸພັນເນາະ.
ຄົນສຸພັນ.
ສຸພັນນີ້ເປັນ ເພິ່ນ ອັນນ່າ ເພິ່ນເວົ້າແບບເປັນທີ່ຂຶ້ນຊື່ເພິ່ນເລີຍນີ້ ຄືຫຍັງ ເຈົ້າເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ກະຈັບເຂົາຄວາຍ.
ເອົາ ແມ່ນເນາະ ແມ່ນ ມັນກະຈັບ
ບໍ່ແມ່ນເວົ້າເຂົ້າຄົວຄາລາບາວເດ້ ຄືວ່າ
ໄອ້ລະ
ໄປຢ້ຽມ
ບ່າວບຸນ ຂອງບ່າວບຸນເດີ
ແສນໜຶ່ງເດີ
ຊອຍນະລົກ ໂດຍ ເພິ່ນມີຫາບມາຂາຍ
ເງິນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ
ເອົາ ທາງບ່າວບຸນນີ້ກໍໄດ້ ຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນ
ນີ້ບ່າວບຸນ ສອງບຸນ ກັບບ່າວຈັນ ອັນນີ້ຂອງອ້າຍເດີ ກັບນັ້ນແຫຼະ ປາກະປ໋ອງ ໂດຍ ແລ້ວກໍມີໄວ້ຕົ້ມກິນ ເພື່ອວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງທາງອ້າຍບໍ່ໄດ້ມາ ກະເຈົ້າຢາກກະເຈົ້າຕົ້ມກິນ ມີແຕ່ວ່າ ຖ້າວ່າຢ້ານຄົນລັກຄົນຫຍັງກໍໄປເອົາໄວ້ເຮືອນພີ່ເຮືອນນ້ອງ ໝ່ອງປອດໄພກໍໄດ້ເດີນາງເດີ.
ໂດຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ນະ ຄັນເປັນໄປໄດ້ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປໃສກໍຢ່າ ລາງເທື່ອມີໝູ່ຄູ່ມາຢ້ຽມມາຢາມແລ້ວຢ້ານບໍ່ເຈີນະ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານ
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໄປໃສດອກ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີນາງເດີ ອົດທົນເດີ. ທາງອ້າຍກໍຊິພະຍາຍາມຫາຊ່ອງທາງຊ່ອຍເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ກະບາກບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຄວາມຝັນກໍຢາກມີເຮືອນໂນລາ ຫຼັງຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີເຮືອນ ໂດຍ ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ນະ.
ໂດຍ ພໍດີຢູ່ເນາະ.
ໂອເຄ ສູ້ໆເດີ <laughs> ສູ້ໆ ສູ້ໆ ອີຫຼ້າ ເວລາອາບນ້ຳອາບໃນໄດ້ ເພິ່ນໄປອາບຢູ່ໃສ?
ພຸ້ນແຫຼະ ສ້າງເຮືອນພໍ່ເຖົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ອາບພຸ້ນນອນພຸ້ນ ແຕ່ວ່າຕອນເວັນຢູ່ນີ້.
ນັບເບິ່ງດູເງິນໄດ້ເທົ່າໃດ?
350,000.
350,000.
ໂດຍ.
ອັນດັບແລກທີ່ເຈົ້າຊິໄປຊື້ ເຈົ້າຊິຊື້ຫຍັງ?
ຊື້ພິກເກືອແປ້ງນົວ.
ບັກພິກເກືອແປ້ງນົວ. ເຄື່ອງໃຊ້ຂອງສອຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຟັບສະບູຢາສີຟັນກໍບໍ່ມີ ມີຢູ່ບໍ່?
ແຕ່ວ່າແບບ
ມີແຕ່ຂາດໆເຂີນໆແດ່ເນາະ. ໄປອາບນ້ຳ ອາບນ້ຳຢູ່ພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຮືອນອັນນີ້ນະ ຕັ້ງແຕ່ຄາວພໍ່ຄາວແມ່ ຄາວແມ່ເພິ່ນພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ເຮືອນເດ້ ບໍ່ແມ່ນຖຽງນາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຮືອນບໍ່ນີ້ນະ?
ເຮືອນເດ້ ພໍ່ບຸນເດ້.
ນີ້ຕັ້ງໃໝ່ນີ້ ແມ່ເພິ່ນເສຍແລ້ວ ແຕ່ກ່ອນມາຕັ້ງພຸ້ນ ຍ້າຍຂຶ້ນມາເລື້ອຍໆ.
ອັນບໍ່?
ມັນຮ້ອນ ແບບມັນຮ້ອນອີຫຍັງ ດິນຮ້ອນອີຫຍັງ ແລ້ວກໍຍ້າຍຍັບໆໆໄປເລື້ອຍ.
ຄວາມເຊື່ອຂອງເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ແບບວ່າດິນມັນຮ້ອນນີ້ຄືເຈົ້າຂອງເຮືອນບໍ່ຢູ່ດີນະ. ແມ່ນ. ເຈັບເປັນ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍຍ້າຍມາ ກໍຍັງບໍ່ລອດຄືເກົ່າເນາະ.
ຍັງບໍ່ລອດ.
ນີ້ແຫຼະ ຄົນເຮົາຮອດມື້ມັນຊິຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຍ້າຍໄປໃສຄືເກົ່າ.
ຍ້າຍໄປໃສຄືເກົ່າ. ແມ່ນ. ໄປຢູ່ໄທແລ້ວກໍໜີມາລາວກໍຕາຍຄືເກົ່າ ອີ່ຫຼີ.
ຂອງແນ່ ຫາຍໃຈທາງຫູດັງຄືເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນ ເຈົ້າຊິໄປອາເມລິກາເຈົ້າກໍຕາຍຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ຂຶ້ນຢູ່ກັບບຸນກັບກຳເຈົ້າເຮັດມາແຫຼະ ຮອດມື້ມັນກໍບໍ່ລອດ. ບໍ່ມີໃຜລອດຈັກຄົນດອກ.
ໂດຍ.
ໃຜກໍຄືກັນ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໄດ້ຈາກໄປແລ້ວ ເຮົາກໍສູ້. ອ້າຍຄືກັນ ພໍ່ອ້າຍແທ້ໆນີ້ກໍຕາຍຄືກັນ ເຫຼືອແຕ່ແມ່ ແລ້ວກໍກັບພໍ່ນ້າຕອນນີ້ກໍ ຕອນແລກໆ ອ້າຍກໍອາຍຸ 10 ປາຍປີຄືກັນ ຕອນພໍ່ອ້າຍເສຍກໍໄດ້ ເປັນໄວລຸ້ນຢູ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີລູກມີເມຍ ອ້າຍກໍສູ້ມາຈົນຮອດທຸກມື້ນີ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເດີ ເດີ ບ່າວບຸນນີ້ຄືກັນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີທັງພໍ່ ບໍ່ມີທັງແມ່ ເສຍຄືກັນ
ພໍ່ແມ່ລາວກໍເສຍເບິດ ຕາຍເບິດແຫຼະ.
ນີ້ຄືຄວາມຈິງ ບໍ່ມີໃຜທີ່ແບບວ່າຢາກໃຫ້ມັນເກີດ ແຕ່ວ່າມັນເກີດແລ້ວເຮົາກໍອົດທົນສູ້ໄປເດີ ນາງເດີ.
ໂດຍ.
ໄປຊັ້ນລະບ່າວ ກັບກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ພົບພໍ້ກັນມື້ໜ້າ ຄ່ອຍຫາຄິດຫາແນວຊ່ອຍ ທາງແຕ່ອ້າຍກະ ຖ້າຈະໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານກະຈັ່ງວ່າກັນ ລາງເທື່ອອ້າຍອາດຈະບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍອີ່ຫຼີ ຫຼືຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍອອກກັນຜູ້ລະສອກຜູ້ລະເສົາກໍໄດ້ ຄ່ອຍໂຮມກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເສົາມັນກໍ 1000 ກວ່າບາດເສົາໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ອອກກັນນີ້ 10 ຄົນກໍ 10 ຕົ້ນລະ ແລ້ວກໍຄ່ອຍຮຸບບິຄ່ອຍໂຮມກັນໄປ. ກໍຊິພະຍາຍາມຊ່ອຍເດີລະເດີ. ໄປ ອ້າຍກັບກ່ອນບັດນີ້ ກັບກ່ອນເດີ ປ້າເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອື້ອຍ ປ້າ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ ວ່າແຕ່ຊິໄປ ບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າຊື່ຫຍັງເກາະເຈົ້າ?
ນີ້ຮະ ຂ້ອຍຫາຊື່ເຕາະ.
ເຕາະ.
ເຕາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ກະເຕາະກະຕານີ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຝາກນ້ອງເພິ່ນແດ່ເດີ ເບິ່ງແຍງກັນໄປ ເຈົ້າ ແຫຼະ ເຮັດແນວໃດ. ໄປ ບັດນີ້ກັບກ່ອນ ຫາອາບນ້ຳອາບໃນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາ
ຄ່ຳມືດແລ້ວເນາະ.
ເກັບໄວ້ດີໆເດີເງິນເດີ.
ເອົາ ຕອນເວັນນີ້ແມ່ນຢູ່ນີ້ເນາະ ຕອນຄືນແມ່ນເມືອນອນຢູ່ເຮືອນປ້າ. ເນາະ ເອົາ ອັນນີ້ເຮືອນຕັ້ງແຕ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ກໍເສຍ ພໍ່ກໍເສຍເນາະ ກຳພ້າກຳພອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດຄົນເຮົາເກີດມາກະບໍ່ມີຫຍັງສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍເນາະ ໃນແຕ່ລະຄູ່ແຕ່ລະຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ສະພາບເຮືອນຊານຕັ້ງແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເນາະ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກໍມີແຕ່ຕອນຄ່ຳຕອນຄືນກໍມີແຕ່ໄກ່ແຕ່ກາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງເພິ່ນກໍລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ໄວ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທີ່ດິນນີ້ກໍເປັນທີ່ດິນມູນ ທີ່ດິນມັງເນາະ ມູນມັງທັງສີທັງແມ່ເນາະ ສ່ວນທາງພໍ່ນີ້ຢູ່ຝັ່ງໄທ ກໍບໍ່ຮູ້ອຳເພີເນາະ ມີແຕ່ຮູ້ແຕ່ວ່າຢູ່ສຸພັນ ບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່ານາມສະກຸນຈັ່ງໃດ ຢູ່ອຳເພີຫຍັງເນາະ. ມັນກໍຢາກຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖ້າວ່າຊິຕາມຫາຍາດພີ່ນ້ອງທາງນັ້ນກັບພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນບໍ່ມີອີ່ຫຍັງເລີຍ ມີແຕ່ຈັງຫວັດໂຄໂລຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນສູ້ໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະລ່ຳລາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດືອນຂຶ້ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງເຈິ້ງນະເນາະ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເນາະ.
ຍັງໄປສຸພັນ
ໄປສຸພັນແລ້ວບັດນີ້
ໄປລ່ວງເຈົ້າກໍ
ຍັງເມື່ອຍນີ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວນີ້ນະເມື່ອຍແຮງ.
ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍກໍໄປ
ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປແລ້ວເນາະ ໄປ ພົບເຈີກັນຄລິບໜ້າຄືເກົ່າຄືເດີມ ພີ່ນ້ອງເອີຍເດີ ໄປເດີ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ.